เกษตรไทยยุคใหม่มาแล้ว สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้นายเกษตรจะพามาชม หอยเชอรี่สีทองนะครับ จำนวน ยี่สิบ คู่นะครับ อยู่ใน กล่องโฟมนะครับ อันนี้เราเร่งเอาไข่นะครับ อาจจะดูหนาแน่นนิดนึงนะครับ อาหารก็จะเป็นแหนแดงนะครับ นี่ครับ กินค่อนข้าง เปลืองนะครับ นี่ครับใส่ไว้เต็มนะครับ ตอนนี้เหลือ เห็นตัวหอยแล้วนะครับ นี่ครับไข่แล้วนะครับ สี่วันเองนะครับ นี่ครับ ทำน้ำตก จำลองนะครับ น้องท่านไหนสนใจก็เอาไปเป็นตัวอย่างได้ครับ ลอกเลียนได้ครับ ใส่ถุงน้ำไว้ครับ ช่วยได้นะครับ นี่ครับ ออกไข่แล้วนะครับ สี่วันครับ นี่ เราดูหอยนะครับ ค่อนข้างที่จะชอบน้ำตกนะครับ นี่ครับขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ นี่ครับดูหนวดมันนะครับ ชอบมาเล่นน้ำนะครับ นี่ครับ อาหารก็ นี่ครับ มีเท่านี้ครับ แหนแดงอย่างเดียวนะครับ หลายๆฟาร์มนะครับ อาจจะเป็นอาหารเม็ดปลาดุกผักตบนะครับ นี่ครับเราก็มีผัก ไม่มีผักตบเลยนะครับ มีผักบุ้งนะครับ กับแหนแดงนะครับ สองอย่างครับ เราก็ทำน้ำตกจำลองนะครับให้ครับ อารมณ์ค่อนข้างดีนะครับ จูบกันทุกคู่นะครับ นะครับ เกือบจะทุกคู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ค่อนข้างชอบน้ำตกครับ นี่ครับ ไม่ให้เพื่อนเล่นเลยนะครับ ข้างๆกันก็จะมีนี่ กำลังทำกันบ้านกันอยู่นะครับ หลายๆคู่นะครับทำกันบ้านกันอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องกลางวันกลางคืนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรไทยยุคใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ให้ดูใน การเพาะไข่ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราได้ไข่มาแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะทำยังไงกับมันนะครับ ต่อไปนะครับ เพื่อจะได้ผลผลิตนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ หอยทองคำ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 นะครับ นี่ครับเรากำลังจะเอาลูกไปลง สวนนะครับ อันนี้เราเพาะเพื่อเอาไข่ก่อนนะครับ ขอบพี่คนขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ